มาอีกเลย
อันนี้จะเป็นอ่าแกงหวกพี่น้องใส่น้ำมันส้ม ใส่ผักอีตูหอมๆ ใส่นางเลิศเนาะอันนี้จะเป็น
ยับมาละยับมา
ลาบก้อยดิบนะจ๊ะ แล้วก็ต้มแซ่บท่านผู้ชม เมนูอาหารเย็นวันนี้
เขาก็ไปห้ามคำ
แต่งผ้าขาวไปกินกันแล้วก็อยู่ได้เลย
มามาจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า อืม
สบายดีบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
อันผู้สุดลายๆอันคืองูทำทัน
ลุง
อันนั้นคือเจ้าของบ้านนะจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
<laughs> นางหยุดละจ้า
ประชันมาได้กินข้าวครูอ้อยมาได้กินข้าว
อืม
มาเด้อประสันกินแกงหัวอุ้ยเราบอกกินหัวกว่า ขนาดข่อยก็ยังบอกกิน
อาเจ้าบ่กินบ่
อืม
อืม
สวัสดีท่านผู้ชม
ทำไมเสียงโอเค
สบายดียามแลงพี่น้องกินข้าวแลงเนาะ แม่น้องเมยสอนหวกบางคำเนี่ย
เป็นทำไมตกแซ่บไปแล้ว
อ่าเพื่อนบ้านเพื่อนมาสวนสอนอยากสอนหลายมื้อแล้วแต่บ่กล้าสอนเพื่อนว่า ก็เลยมาสู่เจ้าของหน้าสอน
อ่า
แกงหวก
เจียวจุ
ค่อยกินย้วนแมงเหนียวนั่นแต่เขาบ่กินโตหวก
บ่กินตัวหอกบ่
กบข่อยก็บ่กินได้กบเขียดข่อยบ่ได้กิน อึ่งข่อยก็บ่กิน
อ๋อเออเขาบ่
ข่อยกินแต่ไข่มัน <laughs> ไข่มันแซ่บ
ใครอยากกินนะ
โตมันบ่กินบ่
เกลียดตัวกินไข่
อันนี้
บ่เรียกมันก็เป็นโตคือเก่ามันใหญ่ขึ้นมามันก็แบบ
อืม
อันนี้ก็จำน้ำมัน
เกีย
อา
หน่อย
ดต้นกินน่ะ
มาลาอามาลานางบ่กินข้าวแลงพี่น้องนางยันอ้วนช่วงนี้นางอ้วนนางว่าใส่สุดใดก็ใส่บ่ได้
อ่ากิน
ทวงนะวางข้ามนะ
เออแต่ว่านางสิออกมากินรอบเดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เจ๊เจี๊ยบเอามาล่าบ่กินอิหยังก็กินแต่น้ำ ต้มปลาบ่
ต้มแซ่บท่านผู้ชม
อืมข้อใหญ่นะเอาไปเฮ็ดแล้ว
มันแซ่บอยู่เนี่ย
เอาไปปล่อยเด้
มาไปปล่อย
อืมบอกให้ไปปล่อย
ปล่อยซะ
ปล่อยน้อง
ปล่อยน้องอ่ะ
น้องนี่
อ่ะ
บ้า
ไปกินป่าเลี้ยง
น้องลุม
คอยบอกว่าบ่ให้ปล่อยในนี่
มันเบิดว่า
น้องลุม
น้องคุณ
คอยเราไปเอาป่าหน่อยมา คอย
น้องอัน
กูแล้วป้อนน้องจ้า
เลยไปซื้อลูกป่ามาปล่อย
บ่แม่นน้องนี่แต่น้องคุณลุง
มันไม่แบบมันกินเป็นบึกตาย
เมื่อกี้เอามาเอาปลามาป้อน
น้องบัวแดงคุณ
ไม่เช้า
มันอยู่ในนี่มันสิกินปลาบึก
อืม อืม
เพิ่นซื้อมาบอก
นั่นนะ
มันเลิกมาให้มึง
บ่
ปลา
เขา
เลือก
บ่คอยเอามาแต่
มาขายให้ซื้อ
เขามาขายหา
ปลาคอยเอามาแต่ห้วยนั่นบักลายตัวบ่ลงปล่อยไปคนยัง
มันนี่คอยซื้อปลาทับทิมมา
เช้าตัวเอามาป้อนคำ
กับปลานิล ปลานิลมันนั่นเดียว
อืมวันนี้ไทยมัน
มันมันตัวใหญ่นะ ปลานิลที่เขาขายนะ
ปนินทำมัน
ปลาบึก
ปลินปลินมา
กับปลาบึกสองโต
บ่มันบ่ได้ลูกเลยบ่
อืม
อืม
ตอนตัวใหญ่
ยังเห็นอยู่ปลาในตัวใหญ่กับปลาตะเพียนตัวใหญ่นะ
เห็นมันไปใส่
หักปลากินหัวอาหารบ่ค่อยอยากไปแล้ว
มันจะไปได้เนาะ
มันก็เชี่ยวๆอยู่หั่นแหละ อันออกออกแล้วมันออกแต่ปลาเค็งมันบืนออกฮะ
อืมปลานิลบ่ค่อยได้เบิดอ่ะ
ไปแล้วไป
ปลาดุกก็คือบอกค่ะ
ปลาดุกมันบ่ไป
ปลาดุกบ่ทันถึงยามมัน
มันไม่กินหัวอาหาร
ถึงยามมันปีมันก็ปีดปลาดุก เอาเงียงโลด
เรื่องของเรื่องปลาเค็งก็มันจะบืนนะมันอย่าออกไปไข่อะ
อืม
อืม
ปลา
ฝน
มันก็ห้าม
มันอ้วน
ตกระเบิดแซวแซวมันน่ะคอยยืนเบิ่งแทบกระหน่ำบ่ได้ล้นคันไหน
วางไข่ใช่นะ
อืม
ฝนตกกลางเว้นน่ะ
มันบืนรัด
เบิ่นมีแต่ตัวใหญ่สามนิ้วสามนิ้วเนี่ย
คันก่อน
มันกระโดดด้วยนะ
อืม
เบิร์นไป ปลาเค็งมันกรอบไปเลย
อืม
แม่น้องเมยน่ะเอามาปิ้งตัวหนึ่งบอกหรือสองตัว
คันมัน
มันมัน
คันมันไข่อยู่ในในป่าตัวอื่นจะกินแล้ววะ
มันเบิ่นออกไปใกล้จังหวะลูกเต็มให้หน้าอยู่
มันกินหัวอาหารมัน
ต้องเอานะ
อืมอืม
เอาไม่ให้บ้านก็ได้ไปปรุงละ
อืมไม่ไหว
ตอกลักตอกลักตอกลักมันเบิร์นกินหมดละ
อาจารย์มันเจนนะ ถึงเวลามันไข่มันรู้จักคืออย่างนี้หมองอันนี้นะ
บอกให้มันบืนเลยให้มันออกไข่
เป็นเป็นพื้น ให้บอนมันไข่
ใช่แล้วขน้ำสมบูรณ์อันนี้น้ำมาท่านมันนะ
มันตกกระบืนออกอีกของมันบริสุทธิ์เนาะปลาเค็งลายบลาย
ไปจอดมันจังหวะมันจะลูกปลาเข็ง
นี่ยุ่งนะ อ่ะ ยุ่งบินว่างว่างแค่ขา
อืมเอ๊ะเนี่ยคือยังไง นักก็ได้
มันกินเข้าไปเลย
น้ำมาถ่าดำหน้าพี่น้องหน้ากับบดำจักเทือนนั่งว่า
เออ
เดี๋ยวก็ใกล้สิได้เมื่อและล่ะ
<laughs> อ่าเมื่อถ่าเลยบ่
เออเมื่อยถ่าแล้วเพราะกายยาวใกล้สิดำหน้าก็สิเมื่อและล่ะ
มากินข้าวซื่อๆวะ
เอา <laughs> ก็บ่ได้กินซื่อๆได้แหละแต่ละมื้อแล้วก็ไปเผาก้าให้อยู่ ไปนอนในก้าเผา
ไปเบิ่งข้าวอยู่บัดข้าวว่าเองนอนรับข้าว
เปิดไว้อยู่บ่
วันขึ้นไปก็กินข้าวแล้วเขาก็ยังนอนจนค่ำ
มันเย็นนะ
กับข้าวก็เฮ็ดเมื่อเฮ็ดแล้วแล้วเมื่อให้คุณยายคุณยายอยากแกงฮวก เมื่อน่ะคุณยายกินแล้วเรียบร้อย
เออ
เนาะย่าไปลงวัดปะ
ทางไปครับ
ไปเดี๋ยวไปลงวัดไปลงวัด
ลงหยังไปทำบุญรักบ้านมันบุญอันนั้น ลงไปหาไผ
ไอ้สูตรแล้วแล้วนะ
รถเขาคือเต็มงานในหนาบ่อน
เนาะ
เพื่อกระชิวสูตรตอนสามโมงสี่โมง
เล่น ไพ่
สูตรแล้วเหรอกันแล้ว
อืมจุดตอนเช้าโมง
อืม
จุดแรกก็แล้ว
แซ่บอยู่นี่
แต่ยังน้อยไปหาไต้เทียนตั้งไว้เจ๊
แซ่บ
กินหวกเออบ่แม่นกินแมงเหนียวพี่น้อง
เพราะมันเป็นเพราะเป็นเงาแวบๆแล้วพี่เขาเรียกพี่เขาเรียกค้อนตอกคน
แมงเหนียว
ตกยัง
ค้อนดึกจะได้ไฟเทียนนะ
น้ำไม่สมเห็ดน่ะเป็นละ
เดี๋ยวมาจนมาแข้งจนนะ
บอกไปเอาของไม่เธอยังไม่ทันเป็นของเรา
เอานั่นไป
ยังขมอยู่
อันปลาของเขาแล้ว
มันหลับเย็นเหมือนคือผมคักฮะแต่เว้นคือบุคมอ่ะ
อืมไม่ใช่เสียลายไปเนี่ย
คมไม่ลำเนาะ
บอกนั้นมันใช้เลือดแล้วมันจาง
ยุงก็เริ่มหลายเด้
ใช้เลือดเบิดจนเบิดมันจาง
อันนี้มันนอนเพียอย่างเดียวนะ
อืม
บ่ได้อึดข้าวกินดอกพี่น้อง มาโลดคะแนนถือแนวกินมานำ อืม
อันนี้เนี่ยกิน
เขาในช่วง
เขาบ่
เลย
เรา
มีน่ะกินสองปีก็บ่เบิดอันนี้บ่ได้โม้เด้ แต่ละปีก็ ฮอดยามดำนาแล้วก็ขาย ปีนี้บ้านได้ขายจักสอบบ่
อืมแม่นเมื่อจัดการ
เขาขายจะห้องปีหันเด้ในนี่เด้เขามาแบกเอาในเฮือนน่ะเด้
อ๋อขายไปแล้วรอบหนึ่งตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้ว
เกือบช่องโตน
มันเหลือเหล้าเรื่องของเรื่องแล้วก็เลยขายในกระสอบ ขายไปจากกระสอบนะ
เหลือช่องเรา
อืม
ช่องเราน่ะเต็มแล้วมันเหลืออีกไม่ใช่เฮือนเนี่ย
เหลือแหละในเฮือนละขายตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เกี่ยวเขา
สองล่างจนเรือค่ะ
อืมจนเหลือนางก็เลยมากินช่อย
แต่สิบเบิร์ด
เพิ่นกับของเพิ่นกับแพงไว้ขาย
เราหนึ่งนะยังพันโจกเจ๊อีกเราหนึ่งนะห้างกระเคิง
เรือค่ะก็คือ
แต่ว่าปีนี้อย่าพาไปขายอัน
มีแต่ว่าพอท่านเจียว
อย่า
บริช่องบอกไปเลย
อย่าขายหลาเด้อขายหลาแล้วบ่เป็นราคา
เลยเลย
คือช่วงช่วงเขาขายช่วงนี้แหละหรือว่าช่วงดำนา
เดือนแปดเดือนเก้านั่นแหละ
เดือนแปด
ดำนาแล้ว
เดือนแปดก็เดือนเก้า
ถ้าช่วงเขาออกแล้วมันตกราคาแล้ว
เดือนแปด
เดือนแปดก็เดือนเก้าเขาเป็นราคาที่ขึ้น
ปีที่แล้วนี่จนเขาเขาสิสุก
เขาออกเออเขายุก
ไปขายมันราคามันตก
เป็นไงคะ
เขาลง
แล้ว
อืม
เขาไม่เขาออกกันเด้
คล้ายๆช่วงเดือนแปดห้าเดือนเก้า
นั่นแหละ
ขายตั้งแต่นี่แหละดำหน้าดำหน้าแล้วราคารถ
ช่วงนี้เขาเข้าไป
ก็แบบนั้นแล้วเขาอึดเนาะ
เออเขาก็อึดวันเขาเป็นราคา
เขาอึดมันเป็นราคา
เพราะข้าวสุกเพราะว่าราคาตกมัน
เอามันเขาลายเลย
บ้านเขาเวียดเขาเขาเวียด เขาเวียดมาตลอด
โอ้ย นี่กับเขาล่างให้ออกไป
เดี๋ยวกิโลละสิบเอ็ดบาทบอก
แม่ประแพงขายมือละร้อยสิบเอ็ดบาท
จะมาโลกอะไร
เราขายตัวหนึ่งค่ะ เมื่อก่อน
จำหน้าประมาณสิบสอง
จองกับขายรถเนาะ
เนาะ เนาะ
ตอนเท้าขายนะเก้าบาทบอก
ก็บาท
ก็บัตร
เห็ดหน้าก็พ่อได้จะกินพี่น้องได้ร้ายไปแล้วก็พ่อได้จะกิน ไม่ได้ขายเออโบแมน
ขายกันบ่เป็นราคา
ขายแต่บ่ได้เงิน บ่เป็นราคา
บ่เป็นราคา
ขายขายที่ซื้อเนาะ พวกเขาไปได้ดังนะเขาได้ราคาดีกว่า
อืม
รีได้ประกาศคนกลาง
พอค่าคนกลางนี่จะนำกำไรเรื่อยๆอืม
แล้วก็ไปลงทุนเลย ซื้อแปดบาทไปขายสิบบาทนี่อ้าวเขาก็ได้แล้ว
พอค้าคนกลางเฮ็ดหยังกับประชูพ่อค้าคนกลาง
เอาลงทุนแทบตาย หน้าก็หน้าเจ้าของ
จกเขามาเลย ใช่
ทั้งแห้งทั้งเงินบ่
โอ้ยทั้งดำ
จ้างเขาเด้
แห้งเผ็ด
ย่ออะไร
อ้าว
มาคือจะแล้วก็จะได้แห้งอยู่แล้วเจ๊
เอานะ
เฮ็ดเป็นที่ร่มจะตาย
แล้วจะไปเฮ็ดงานอะไร
ถ้าสิไปจ้างทุกอย่างแห้ง บ่ได้ทุน จ้างโลกาจ้างดำนาจ้างเกี่ยวจ้าง นั่นนี่ บ่ได้
ขาดทุน
ทางคุยทางน้ำบนกับทางงาน
ขายข้าวแล้วบ่ได้ทุนเจ้าของ
ถ้าสิไปจ้างทุกอย่างเป็นนะซื้อกินเองเลย
หลายคนบอกว่าการที่เฮ็ดหน้าดำนะมันอ่าใส่ต้นทุนเยอะ ใส่เงินหลาย
แม่นแบบ
เฮ็ดหน้าว่านใส่งบหน่อยมันแม่นอยู่แต่ว่ารายได้มันก็แตกต่างกันเนาะ
มันเลยเขาน้อย
เขาก็ไปบ่อยไป
แถวบ้านเฮานี่หน้าบ้านน่ะใส่ทุนเปลืองใส่ปุ๋ยหลายกว่าหน้าดำ ตัวทุนหลาย
ไปเรียกไปครับปุ้ย
บ่มันก็ขึ้นกับนา
แม่นบ่ อันน้ำมันจุ
ถ้าหน้าโน้นหน้าหยังอ่ะไปเฮ็ดหน้าว่านบ่
ตรงหน้าบงหน้าบง
ก็มาหาอ่ะ
หากินข้าวนี่ครับ
เขาก็ไปหน้าบ้านเป็นร้านก็ให้
แต่ว่าแถวละแวกนี่บ่ค่อยมีหน้าว่าน
ยังไปทำมันครึ่งเนาะหน้าบ้านร้านนะเจ๊
แถวนั้นนะแถวขอบ
ผู้ลังเฮือนมันพึ่ง
บ้านเบิด
ตั้งแต่บ้านเจ๊ไปนะข้าวหวานเบิ้ลกลมหัวไปนะข้าวหวานหลาย
แล้วเฮานี่ก็เริ่มเฮ้ออีกแล้วเลย
แถวหน้าพวกก็บ้านเดี๋ยวนี้
บอกคนที่เขาว่านนะหนึ่งมันก็ แม่นอยู่ใจต้นทุนหน่อยบางคนก็สิ บ่มีคนหลายบ่มีอันคนดำคนลกกา
บ่มีคน บ่มีคือทุกคน
อืม ถ้าคนหลายคือครอบครัวบ่มีเนี่ยมันก็ สมควรดำอยู่
หลับก็แป๊บเดียวมันก็บ่ได้เฮิงเลยเจ๊
ลูกเก็บขอบบัวมา
เพราะฉะนั้นทำผู้ใดมากินข้าวอยู่นี่เวลาดำนาแล้วต้องโทรตามโลด
มือ
เจ้า
เขามากระสอบนึง
เจ้าจื้ออะไรอยู่ผู้ใดแน่มากิน
เพื่อนเนี่ย บ่มีภัยอุติ นี่ก็ผู้เดียวมาดูกระดอย
นางอิสระพี่น้อง เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเบิดเลย
ก็เลยอัน ไปอยู่ไสก็ สบาย
บ่มีหมองห่วง
อืม
เบิดมาหัว
แม่น
ห้าบอย
ไปไงครับนี่น้อยบัว ไปแล้ว
บางทีก็อยู่แบบเพื่อนก็ จำเจจักสิเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
หนึ่งบ่มีหมู่แล้วก็จักสิเฮ็ดหยังกันเด้ อันนี้อยู่นำหมู่แล้วใครแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
บ่มีอะไร ถ้าคลิปก็จังสิถ่ายอิหยังของหนูเลยบ่อยากเนาะอืม
อยู่ผู้เดียวบ่
บอก
หาแนวไทยก็บ่ได้
อืม
อีไทยฮะ
ให้อยู่นี่คันแน่ เฮ็ดแน่เฮ็ดนี่ก็ถ่าย เพื่อนบ่มีหยังเฮ็ดแหละ
ยังมา
คุณยายก็มานอนบ้านเพราะว่าบุญบ้าน พรุ่งนี้ตักบาตรนะ อาหารแรงท่านผู้ชม
อืม เอาเจ้า
อันนี้ต้มเนื้อเปื่อย แซ่บ
มาเลย รีบไปนี่กว่า
ฮ้อนฮ้อนหลังจากที่ฝนตก
เอ้า
ตกกับบ่พอเปียกย้อน
ทุบใบมือเนาะมันน่ะหักเอาเนาะ ทุบหัก
ฝนมานึกว่าสิแห้งโอ้
เอา
เอาลีดออะไร
เอิดมันมืดจนบ่เห็นหุ่ง
ทุกคนเขาป้านนะเฮือนอะไรปุ๊บปุ๊บอยู่ว่าอ๋อ มาอ้าวจะทุกว่าเฮ็ดสิออกจ้ะ
เฮ็ดไปจักเฮ็ดอยู่
บ่ชอบมันบ่ใช่เขาป่า
โอ้ซองจนเมื่อยแล้ว
มันบ่เห็น
ไม่ได้เฮ็ดที่เบื่อนะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเบื่อเลยไร
น้ำก็ออก
อ่ะ เฮ็ดเบื่อเลยเริ่มมันจะออก
บ่นี่พ้นตกดูพอให้บอกเนาะ
ว่ามันตกบ่แห้งบ่
ประเทศมันจะ แม่ก็ตกหลายเถื่อมันหักคือบอกให้
ตกหลายเกิดแต่มันบ่แห้งบ่
อืมตกบ่แห้ง
มันแห้งเลยแหละ
ปีนี้ฝนบ่ค่อยดีแล้วเฮ็ดจังบ่ออก
เออ อย่างมัน แต่มันจะไปออกปลายปีผู้อยู่ประจักเนาะ มันบ่ช่วง
แกงหัว
โอ้ยจนเขากินเบิร์เลยจังย่างลงมา
เบิดแล้วต้มน่ะ
นั่งเหรอ หัวกันเบิดแล้ว
มันจะต้มบ่ ตื่นถึงบ่เจ้า
จำกับหัวฟันได้กินหมกหัว
กินข้าวหลายคนแซ่บกินหยังก็แซ่บ
แห้งบ่
ถ้ากินผู้เดียวก็กลืนก็บ่ลง
หลายคนให้แซ่บ
น้ำเรียบร้อยหมดแล้ว
หลายคนแล้วมันแย่งกันกินนะ
อืม
คนนั้นจับรีบจับคนนั้นโอ้ แซ่บ กินอยู่เพื่อนกันนั่นแหละแล้วไปรอบไปแยกไปแล้วก็แล้วแหละ มันเคลื่อนกินไปกินมันซับ
อืม
บริเวณบ้านจับมันเกลือนนะ มันบหลายคนเลย
อำมาลาบอกว่าจาง
จางบ่เจ๊บ่ห่วง
ฟ้าตัวเป็นยังจ่า
กินอิหยังก็จาง
หมูกินคือบ่ได้มีผู้จางเนาะ
เออ เอาเกลือนะมาให้ไหม
ดีแต่กูกินแล้วบ่
เพื่อนให้ของหวาน เพื่อนให้ของหวานมันเกิดที่ได้กินเนาะ
สอดมันคำบ่
ไปแล้วพี่น้อง ยังมาให้ยา
สบายดี
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เอา เอาไว้บนในมันนี่
อ้าวกินข้าวแล้วมันมีของหวานกินต่อ
หวานโตค่ะ
เติมน้ำบ่ละจ้ะ
โบไปท่านน้ำ
สรุปเป็นแตงไทยหรือแตงลาวทำ
ปลูกอยู่ลาวเป็นห้องกับแตงไทย
น้องทำยังเงิดอยู่ว่าปลูกอยู่ลาวเพื่อแต่งไทยแบบนี้
แสดงว่าพันธุ์มาแต่ไทย ภาษาลาวเอิ้นว่าแตงกุเอ่อแตงจริงพี่น้อง แตงจริงแตงกวาเนาะ หวานอยู่บ่
หวานหวาน
หอมเด้
หวานฉ่ำ
หวานหอมมันดีได้
แตงสุกนี่ต้องเฮ็ดอ่า
ครับ
เป็นหวาน
ครับเอาไว้ใส่กระเล่ม
รสซ่องกะทิเนาะ
แล้ว
อาชิมเบิ่ง หวานหวาน
หวาน
ไว้ใส่ปั้นกระเล่มนะครับ
อืมหวาน
ปั้นใส่กระเล่มนะหอม
มันเป็นพันธุ์มัน
เอาแม่ไปใช้รถนี่
บอกว่าปั้นเบิดแหละ
เนี่ย
ปั้นใส่กระเล่มนะโอ้หอมใช่ไหม
เออหอมอะไรได้นี่
รสซ่องแตงไทยเนาะ
เออ
แซ่บใส่ข้าวโพดแน่แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวดำน้ำมือ
ไอ้ว่าซื้อมันจะใช่ว่าไปซื้อมันใส่กระเล่ม
เบอร์ชื่อนะพ่อละ มันจะบุญไหมแม่ ไอ้บุญ มา
เฮ็ดสิทางไอ้บ้าบ่กล้าบอกว่าห้องเอาอีกคือวันบ่
เอา